กับผมนายสมเกียรติสุวรรณไตรผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนวน พร้อมด้วยคณะครู ยินดีต้อนรับครับ
โรงเรียนบ้านสนวน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 ตั้งอยู่ตำบลตาคง อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 90 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 11 คน นำโดย นายสมเกียรติสุวรรณไตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสนวน
ครับ จากการที่กระผมได้วิเคราะห์ SWOT ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน ทั้งในด้านบริบทด้านคุณภาพของผู้เรียน กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูแล้วนั้น กระผมได้มีการประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองและคณะครู เพื่อสะท้อนถึงปัญหาในด้านต่างๆ ของโรงเรียน ในการที่จะร่วมกันพัฒนาบริหารจัดการให้โรงเรียน ได้มีคุณภาพที่สูงขึ้น ภายใต้การบริหารทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้เกิดประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลดังต่อไปนี้
ด้านบริบทและสภาพแวดล้อม ได้มีการปรับปรุงและปรับเปลี่ยนพัฒนา เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ทั้งในตัวอาคารเรียน สนามเด็กเล่น ห้องน้ำ และห้องเรียนต่างๆ เป็นต้น โรงเรียนได้มีการนำนวัตกรรมในการพัฒนาบริหารสถานศึกษาเชิงรุก โดยใช้รูปแบบ SN2T Home Model มาใช้ในการพัฒนาบริหารให้สถานศึกษา และผู้เรียนมีคุณภาพสูงขึ้น โดยกำหนดเป้าหมายในการพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน สมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้สูงขึ้น และมีการส่งเสริมให้ครูพัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง
ครับจากการที่คุณครูได้รับการพัฒนาความรู้และทักษะทางด้านต่างๆ แล้วนั้น เราได้ดำเนินการประชุม PLC ร่วมกัน ในการที่จะนำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาปรับกระบวนการเรียนการสอนให้ดีขึ้น ดังนี้ครับ
ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และมีการปรับการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี มาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการเรียนการสอนของนักเรียน อีกทั้งยังมีการสอนเพิ่มเติมความรู้ในรายวิชาภาษาไทย ที่เน้นการอ่านออกเขียนได้ตั้งแต่ชั้นป.1 ถึงป.6 และการบูรณาการข้อสอบ RTMT และ ONET มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และติวเพิ่มเติมในช่วงท้ายชั่วโมงเรียน ในแต่ละชั่วโมงของครูประจำวิชานั้นๆ อีกทั้งยังมีการทดสอบ Pre-Test เพื่อปรับปรุงและพัฒนาความรู้ของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินการนิเทศติดตามโดยใช้นวัตกรรมการนิเทศแบบร่วมพัฒนาวิชาชีพ ด้วยรูปแบบ SN2T Home Model เพื่อให้ทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่าย และต้นสังกัด เข้ามานิเทศกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนอย่างต่อเนื่อง แล้วนำมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป
ครับนอกจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้วนั้น เรายังมีกิจกรรมเสริมหลักสูตรต่างๆ ตามความถนัดและความสามารถของลูกๆนักเรียน เพื่อพัฒนาทั้งทางด้านสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์อย่างต่อเนื่องครับ
ด้านการสนับสนุนพัฒนาสมรรถนะและคุณลักษณะของผู้เรียนนั้น โรงเรียนได้จัดกิจกรรมพัฒนาแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนสนุกกับการเรียน เช่น กิจกรรมชุมนุม ชุมนุมคอมพิวเตอร์ ชุมนุมภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ชุมนุมนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นต้น และยังมีกิจกรรมทางด้านวิชาการ เช่น การนำเสนอภาษาไทย ภาษาอังกฤษความรู้ในช่วงเช้า การจัดค่ายวิชาการ กิจกรรมด้านทักษะอาชีพลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การศึกษาแหล่งเรียนรู้ต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมทักษะทางด้านกีฬาให้กับนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโรงเรียนสุจริต โดยจะเน้นให้นักเรียนมีจิตใจที่ดีงาม ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ มีจิตสาธารณะอยู่อย่างพอเพียง และมีการดำเนินกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย การบริหารงานทำให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลในปีการศึกษา 2567 ดังนี้ เช่น โรงเรียนมีผลการทดสอบ O-NET ปีการศึกษา 2566 และ 2567 คะแนนรวม 4 วิชาสูงกว่าระดับประเทศ และมีผลการทดสอบ RT และ NT สูงกว่าระดับประเทศเช่นเดียวกัน ผู้บริหารได้รับรางวัลระดับดีมาก Best Practice โครงการโรงเรียนสุจริตระดับภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลนวัตกรรมด้านการบริหารและด้านการจัดการเรียนรู้ Best Practice ระดับดีเลิศของศึกษาธิการจังหวัด ครูผู้สอนและนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับเขตพื้นที่หลายรายการ นักเรียนมีผลการทดสอบ RT และ NT ด้านภาษาไทย คะแนนเต็ม 100 คะแนน และมีเกียรติบัตรรางวัลอีกมากมาย
และนี่เป็นภาพแห่งความสำเร็จของโรงเรียนบ้านสนวน ด้วยการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อมุ่งหมายให้นักเรียนเรียนดีมีความสุข เย้
ขอขอบคุณครับ